สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้เราจะมาเรื่องการเขียนเลขเป็นภาษาไทยนะคะ เลข หนึ่งถึงสิบ เป็นภาษาไทยกันนะคะ เป็นตัวหนังสือ เพราะว่าในแบบฝึกหัดนั้นมีให้เขียนเป็นตัวหนังสือด้วยนะ มีตัวเลขอะไรบ้าง มีเขียนยังไงบ้าง เราไปดูกันเลย หนึ่ง อ่านว่า หอ นอ อึ งอ หนึ่ง ไม้เอก หนึ่ง อ่านกันอีกครั้งนะคะ เลขหนึ่ง หอ นอ อึ งอ หนึ่ง ไม้เอก หนึ่ง เลขสอง อ่านว่า สอ อ งอ สอง ทวนกันอีกครั้งนะคะ เลขสอง สอ อ งอ สอง เลขสามนะคะ อ่านว่า สอ อา ม สาม อ่านอีกครั้งนะคะ สอ อา ม สาม เลขต่อไป เลขสี่ อ่านว่า สอ อี สี ไม้เอก สี่ สอ อี สี ไม้เอก สี่ เลขต่อไปค่ะ เลขห้า อ่านว่า หอ อา หา ไม้โท ห้า อ่านกันอีกครั้งนะคะ หอ อา หา ไม้โท ห้า เลขหก อ่านว่า หอ โอ กอ หก เขาแอบสระโอไว้ มีแค่สองตัวนะคะ อ่านอีกครั้งหนึ่ง หอ โอ กอ หก มีแค่หอหีบกับกอไก่นะคะ ต่อไปเป็นเลขเจ็ดนะคะ สระเอ จอจาน ไม้ไต่คูดอเด็ก จอเอะ ดอเจ็ด อ่านอีกครั้งนะคะ สระเอ จอจาน ไม้ไต่คูดอเด็ก จอเอะดอเจ็ด ต่อไปแปด อ่านว่าสระแอ ปอปลา ดอเด็ก แปด อ่านอีกครั้งนะคะ เลขแปด สระแอ ปอปลา ดอเด็ก อ่านว่าแปด เลขเก้า อ่านว่า สระเอ กอไก่ สระอา ไม้โท เก้า กอเอาเกา ไม้โทเก้านะคะ อีกครั้งหนึ่ง สระเอ กอไก่ สระอา ไม้โท กอเอาเกา ไม้โทเก้า ไปเลขสิบ อ่านว่า สอ อิ บอ สิบ อ่านอีกครั้งนะคะ สอ อิ บอ สิบ ทบทวนกันอีกครั้งนะคะ เลขหนึ่ง หอ นอ อึ งอ หนึ่ง ไม้เอก หนึ่ง เลขสอง สอ อ งอ สอง เลขสาม สอ อา มอ สาม เลขสี่ สอ อี สี ไม้เอก สี่ เลขห้า หอ อา หา ไม้โท ห้า เลขหก หอ โอ กอ หก สระโอแอบอยู่นะคะ ดังนั้นจึงมีแค่สองตัวยืนใกล้กันก็คือหอหีบกับกอไก่ ตัวต่อไปเลขเจ็ด จอ เอ ดอ เจ็ด เวลาเขียนให้เขียนสระเอก่อน จอจาน ไม้ไต่คู้ข้างบน แล้วก็ดอเด็ก ต่อไปเลขแปด ปอ แอ ดอ แปด วิธีเขียนให้เขียนสระเอ สระเอสองตัวนะคะ ก็คือสระแอข้างหน้า ตามด้วยปอปลา แล้วค่อยดอเด็ก ปอ แอ ดอ แปด ต่อไปเลขเก้า อ่านว่ากอ เอา เกา ไม้โท เก้า เวลาเขียนให้เขียนสระเอก่อน กอไก่ สระอา เป็นกอเอาเกาก่อน แล้วค่อยไม้โทข้างบน กอเอาเกา ไม้โทเก้านะคะ เลขสุดท้ายเลขสิบ สอ อิ บอ สิบ เห็นไหมคะ สะกดภาษาไทยเนี่ยไม่ยากเลย แต่ว่าเด็กๆจะต้องฝึกบ่อยๆนะคะ เลขนะคะไม่ยาก เด็กๆฝึกเขียนบ่อยๆ เด็กๆก็จะทำได้ค่ะ การบ้านเลขนะคะ ก็มีที่เด็กๆต้องเขียนในสมุดวันละสองหน้า และเพิ่มอีกการบ้านหนึ่งนั่นก็คืออัดคลิปวิดีโอเด็กๆอ่านนะคะ ตอนที่สะกดเลขให้คุณครูฟังหน่อย เช่น หอนออึงอหนึ่งไม้เอกหนึ่ง ดูซิว่าเด็กๆสะกดกันได้หรือเปล่า จนถึงเลขซออีบอสิบเลยนะ คุณครูรอดูวิดีโออยู่นะคะ บ๊ายบาย ฝากกันบ้านด้วย ใครส่งกันบ้านได้ดาวพิเศษด้วยนะ ดาวพิเศษไม่ใช่ดาวเหลืองด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย